วันนี้นะคะบิมจะมาตามใจคนใน ไอ จี หนึ่งวันที่นครปฐมค่ะ ตอนนี้คือบิมอะไม่ค่อยมีเงินค่ะทุกคนบิมก็อยากให้ทุกคนนะคะโหวตเป็นพี่เบสนะคะ
บีมช่วยถ่ายรูปให้พี่หน่อยเร็ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวบิมจะถ่ายรูปให้เบสรูปละสามร้อยบาท เบสต้องจ่ายบีม
ๆอุ้ยแพง
ทุกคนโหวตให้บีมเก็บตังค์เบสรูปละสามร้อยบาท ทุกคนช่วยหาให้ได้หน่อย
LittleBeam Channel.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับ Little Beam Channel วันนี้นะคะทุกคนบีมก็อยู่กันที่นครพนม นครสวรรค์ นครปฐม ถูกแล้ว ตอนนี้นะคะบีมก็อยู่กันที่นครปฐมนะคะ วันนี้บีมก็เลยหยิบยกเกมสนุกสนุกมาร่วมเล่นกับทุกคนด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการทำงานไปแล้วก็เล่นกิจกรรมกับทุกคนไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะบีมจะมาตามใจคนใน ไอ จี หนึ่งวันที่นครปฐมค่ะปรบมือ วันนี้ชะตาชีวิตบีมและพี่เบสนะคะ จะอยู่ในกำมือของทุกคนนั่นเองนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ตอนนี้บีมกำลังจะไปร้านกาแฟนะคะบีมจะถามทุกคนว่าจะให้ใครเป็นคนจ่ายในมื้อนี้นะคะ แล้วบีมจะไปเปิดผลโหวตที่ร้านกาแฟ โอเคค่ะ เดี๋ยวบีมขออนุญาต swipe up แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวบีมจะถามคนใน ไอ จี นะคะว่าวันนี้บีมกับพี่เบสใครจะเป็นคนจ่ายค่าอาหารในวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาตามใจคนในไอจีอีกแล้วนะคะ อยากจะถามทุกคนว่าวันนี้ใครจะเป็นคนจ่ายค่าอาหารมื้อนี้ค่ะระหว่างบีมกับพี่เบสเย้
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลโหวตอีกทีตอนที่เราอยู่ที่ร้านเลยแล้วกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านกาแฟเลย ทุกคนคะ บีมอ่ะขอให้ทุกคนช่วยโหวตให้พี่เบสทุกทุกอันเลยนะ อยากให้ทุกคนอ่ะโหวตเป็นพี่เบสจ่ายนะคะ เพราะว่าพี่เบสนางเพิ่งได้เงินจากงานมาค่ะ แล้วแบบตอนเนี้ยคือบีมอะไม่ค่อยมีเงินค่ะทุกคนบีมก็อยากให้ทุกคนนะคะโหวตเป็นพี่เบสนะคะ
บีมช่วยถ่ายรูปให้พี่หน่อยเร็ว
โอเคค่ะ คุณพ่อเดี๋ยวพอไปถึงอ่ะคุณพ่อสั่งแบบจัดเต็มเลยนะ เพราะว่ามื้อเนี้ยยังไงยังไงพี่เบสก็ต้องเป็นคนเลี้ยงเรา โอเค ทุกคนและตอนนี้ผลโหวตออกมาแล้วนะคะ ก็คือ บีม หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ พี่เบส สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บีมอ่ะขอให้ทุกคนช่วยโหวตให้พี่เบสทุกทุกอันเลยนะ คุณพ่อเดี๋ยวพอไปถึงอ่ะคุณพ่อสั่งแบบจัดเต็มเลยนะ บีมบอกทุกคนแล้วว่าให้โหวตพี่เบส พี่เบสเขาเงินออกนะทุกคนเหมือนทุกคนแกล้งบีมอ่ะแต่ตอนนี้บีมทำการจ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และตอนนี้บีมจะมาเอาเงินคืนค่ะทุกคน บีมรู้ว่าพี่เบสอ่ะเขามีนิสัยที่แบบเวลาไปไหนชอบถ่ายรูปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
แบบอยู่ตรงไหนก็ถ่ายคือแบบ มาก
แล้ววันนี้บีมจะมาเก็บตังค์พี่เบสค่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนโหวตนะว่าบีมจะเก็บตังค์รูปละเท่าไหร่ระหว่าง ระหว่างรูปละหนึ่งบาทกับรูปละสามร้อยบาทค่ะ โอเค เดี๋ยวบีมขอ เดี๋ยวบีมขออัดใส่หน้าจอกันนะคะ
ทุกคนคะตอนนี้บีมจ่ายตังค์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าบีมกำลังจะมาหาเงินคืนค่ะแล้วตอนนี้พี่เบสให้บีมอะมาถ่ายรูปให้เขาเดี๋ยวทุกคนช่วยบีมคิดหน่อยว่าบีมจะเก็บตังค์พี่เบสรูปละเท่าไหร่ดีระหว่างหนึ่งบาทกับสามร้อยบาทค่ะ
คนผลโหวตออกแล้วนะคะตึดึง ทุกคนโหวตให้บีมเก็บตังค์พี่เบสสามร้อยบาทค่ะทุกคน
บีมถ่ายรูปให้พี่หน่อย
มาค่ะ เบส
ฮะ
เดี๋ยวบีมจะถ่ายรูปให้เบสรูปละสามร้อยบาทเบสต้องจ่ายบีม
อุ้ยแพง
ทุกคนโหวตให้บีมเก็บตังค์เบสรูปละสามร้อยบาท โอเคไหม
อ่ะแต่พี่จะนับเฉพาะรูปที่สวยนะ
บีมถ่ายสวยทุกรูป
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
อ่ะมาค่ะสามร้อยบาท
ตามนะ
สี่ต้องสี่รูป
ถ้าไม่
คืนทุน
ถ้าไม่สวยนะ
ถ้าไม่สวย
ถ้าไม่สวยไม่ใส่นะ
โอเค
ไม่สวยเลย
อ่ะแล้วรูปนี้สวยไหมดู
บีมถ่ายอะไร
เบสเลือกมุมไม่สวย ทั่วร้านอะสวยหมดแล้วมันเลือกถ่ายตรงเนี้ยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถ่ายให้บีมดู
ทุกทุกคนเดี๋ยวดูรูปนี้ อย่างสวย
รูปนี้ก็ไม่สวยนี่บีมขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวพี่
พี่เบสจะไม่จ่ายตังค์พี่เบสเลยบอกว่าไม่สวยแต่จริงๆบีมถ่ายสวย ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาให้ทุกคนโหวตนะคะว่าระหว่างบีมกับพี่เบสใครจะเป็นคนให้อาหารทุกคนนี่คือปลาบึกนะคะเวลาเราให้อาหารมันจะแบบสลัดตัวแบบแรงมากๆ เดี๋ยวเรามาดูว่าทุกคนอยากให้บีมหรือพี่เบสเป็นคน ให้อาหารนะคะ ถามก่อนถามก่อน
ทุกคนคะตอนนี้บีมกำลังจะให้อาหารนะคะ อยากให้ทุกคนช่วยกันเลือกนะคะว่าบีมหรือพี่เบสจะเป็นคนให้อาหารนะคะ อาหารปลาค่ะอาหารปลา
โอเคค่ะแล้วก็เสร็จแล้ว ตอนนี้นะคะ ทุกคนบอกให้บีมเป็นคนให้อาหารปลานะคะบีมก็จะมาให้อาหารปลาทุกคนอย่าตกใจนะ จับตาไปดูปลาดีๆนะคะ
บีมสู้
อ่ะไอด้าสบายสบายเลยค่ะ ปลาไม่กัด อุ้ยปลากินแบบอ่อนโยนมาก คุณพ่อ
เอ้าใครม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 าเออกินเนื้อพ่อมีแล้วพ่อมีแล้วกินเนื้อ
กินไหม กินไหมเออนั่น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 เออนั่นนั่นนั่น
เออได้ ได้
โอ้ เป็นยังไงอร่อยไหม อ่ะซื้อมาให้
เออดีจังบอกก็ซื้อมา
ถือสภาพอ่ะ
อืม ทำไงขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนเร็วขอบคุณค่าขอบคุณค่าพี่บีมก่อน <laughs>
ลองท้องก่อนจะไปต่อนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับไปที่ชลบุรีแล้วนะคะทุกคน อยากจะถามทุกคนว่า อุ๊ย <laughs> ตอนนี้ไอด้าหลับแล้วค่ะ คือนางไม่ไหวแล้ว แต่ว่าพวกเรายังไหวอยู่ อยากถามว่าจะให้ไอด้านะคะ ไปนอนพักผ่อนที่บ้านเลย หรือว่า ไปต่อกันที่บ้านบอลค่ะ เติมพลัง
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะบีมก็กำลังจะกลับจะกลับชลบุรีแล้วอยากถามทุกคนว่าจะให้ไอด้าพักหรือว่าไปต่อเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะบีมก็มาถึงที่ชลบุรีแล้วนะคะกำลังดูผลโหวตอยู่ว่าจะยังไงอะไรยังไงนะคะ สรุปคือทุกคนบอกว่าให้ไอด้าเล่นบ้านบอลต่อนะคะ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันนี้นะคะบีมก็เลยเตรียมของมาชาร์จพลัง นี่ นั่นก็คือนมหนองโพนะคะทุกคน เพราะว่าเมื่อเช้าบีมไม่ค่อยได้กินอะไรมากบีมต้องเอานมหนองโพมารองท้องหน่อยนะคะ ไอด้ากล้าลงไปหรอ กล้าลงไปหรอ สูงมากเลยนะน่ะ
กล้าไหมไอ้นั่น
กล้าไหมไอด้าอือแท้ โอ้ คุณพ่อ โห น้องไอด้ากินนมหนองโพแล้วแข็งแรงมากเลยค่ะ เอาไปกินอีกกล่องไหม เอาไหม เอาเร็ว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 กินชาร์จพลังก่อนไอด้า สนุกไหม ไอด้าแอบเหรอ โอเค งั้นแอบเลยนะ ทุกคนช่วยหาไอด้าหน่อย ตอนนี้บีมขออนุญาตปิดรายการก่อนนะคะตอนนี้แบบบีมสนุกมาก สนุกกับน้องมากๆเลย วันนี้นะคะบีมก็ขอฝากหนองโพไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะสองรสชาตินี้เลยนะคะ ก็จะมีรสพร่องมันเนยนะคะ กับรสจืดนะคะรสจืดเหมาะสำหรับเด็กนะคะ เพราะว่าแคลเซียมสูงมาก ส่วนรสพร่องมันเนยนะคะ เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ที่กำลังไดเอทนะคะ เพราะว่าเป็นสูตรไขมันต่ำและพี่จะบอกว่าการอุดหนุนหนองโพนะคะ จะเป็นการช่วยเกษตรกรไทยด้วยนะคะ ทุกคนไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ และนมหนองโพนะคะ เป็นนมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ทุกคนมีประโยชน์แน่นอน หาซื้อได้ที่โลตัสแล้วก็บิ๊กซีนะคะสำหรับวันนี้บีมและหนองโพนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง LittleBeam Channel ด้วยนะคะ ขออนุญาตไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย